สวัสดีครับ แล้วก็พามาดูการเลี้ยงต่อนะครับ ก็ไปนำเขามาตั้งแต่เขารังเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็รังใหญ่โตขึ้นแล้วนะครับ ก็มีการให้อาหารนะครับ อาหารก็จะเป็นนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ จะเป็นพวกเนื้อวัวเนื้อหมูก็ได้นะครับ เขาก็จะมากินนะครับ กินอาหารนะครับ มาเอาอาหารนะครับ เพื่อที่จะกลับไปรังของเขานะครับ ก็นะครับ ครับ ก็เขาก็ระมัดระวังตัวนะครับ สร้างรังทุกวันนะครับ ครับ เลี้ยงมาก็อยู่ประมาณเกือบ 2 เดือนแล้วนะครับ ครับ สร้างรังนะครับ บินไปบินมานะครับ ฝ่ายหาอาหารก็มาเอาอาหารนะครับ วางไว้ต่ำไม่ได้ครับ แมวนะครับ มีแมวนะครับ แมวจะมาเอามากินนะครับ ก็ทำหน้าที่คนละอย่างกันนะครับ เนี่ย ฝ่ายสร้างรังก็สร้างรัง ฝ่ายหาอาหารก็หาอาหารนะครับ เดี๋ยวก็มาติดตามกันใหม่นะครับ ว่าผ่านไปอีกสัก 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์จะเป็นยังไงนะครับ ติดตามรับชมได้ครับ